บ้านพัดน่าอยู่มากเลยนะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะที่ต้องมารบกวน เดี๋ยวฉันจะรีบหาที่อยู่ใหม่ให้เร็วที่สุดนะ
ไม่ต้องรีบหรอกค่ะคุณนาย พัดไม่ได้ลำบากอะไรดีซะอีกมีคุณนายมาอยู่เป็นเพื่อนบางทีพัดอยู่คนเดียวก็เหงาเหมือนกันค่ะ ทำใจให้สบายๆนะคะคุณนาย ถึงคุณเนตรเธอจะแรงน้ำใจกับคุณนาย แต่คุณนายก็ยังมีพัด มีคนอื่นที่พร้อมจะช่วยคุณนายอยู่นะคะ
ขอบใจมากนะพัด เอาเข้าจริงๆฉันก็เข้าใจคุณเนตรเขานะ เขาต้องสละความสุขไปมาก ตั้งแต่รับฉันเข้ามาดูแล ตอนนี้ไม่มีฉันแล้ว เขาคงมีความสุขมากขึ้น
แล้วคุณนายจะเอายังไงต่อคะ
ชีวิตฉันก็ต้องดำเนินต่อไป คงต้องรีบหาที่อยู่ใหม่แล้วก็หางานทำด้วย
โถคุณนายพัดบอกแล้วไงคะว่าไม่ต้องรีบพัดไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว <laughs> คุณนายจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้นะคะ
ขอบใจนะ
แล้วของคุณนายมีเท่านี้เหรอคะ
อ๋อยังอยู่ในรถอยู่เลย
เดี๋ยวพัดไปช่วยขนนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรนะคะ
พัดจัดการให้ไม่เป็นไรค่ะ ใครมา อ้าวคุณหมอ มาหาพัดนี่อะไรคะ
เออคือผม
ผมอยากคุยกับคุณนายนภา
คุณปรมี
คุณไปอยู่กับผมนะ ผมจะดูแลคุณเอง
ฉันคงไปกับคุณไม่ได้
คุณก็รู้ว่าผมรักคุณแค่ไหน ที่สำคัญเราสองคน
คุณเคยถามฉันใช่ไหมคะ ว่าฉันเคยอยากทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ฉันรู้แล้วนะคะ ว่าฉันอยากทำอะไร ฉันอยากใช้ชีวิตของฉันเอง โดยที่ไม่ต้องมีคุณ
อยากจะลืม ลืมว่าใจยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอ ลืมว่าใจยังคงละเมอถึงเธอคนนี้
ฉันคงรับมันไว้ไม่ได้
ทุกอย่างใน
ฉันอยากให้คุณเอาไปทิ้ง
ขอเพียงนับจากนี้ไป อย่าได้พบได้เจออย่าได้เพ้อถึงเธอก็พอ ลืมว่าใจยังคงคิดถึง
คุณนาย คุณอย่าทำแบบนี้เลย ผมไม่เชื่อ
ลืมว่าใจยังคงละเมอถึงเธอคนนี้ลืมทุกอย่างในหัวใจ ขอเพียงนับจากนี้ไป อย่าได้พบได้เจออย่าได้เพ้อถึงเธอก็พอ
ให้ฉันได้ใช้ชีวิตของฉันเองสักที ฉันขอร้องคุณปรมี แล้วถ้าคุณทำใจทิ้งมันไม่ได้ ฉันจะจัดการมันเอง
ไหน ผมไม่เชื่อคุณหรอก